Chris Delivery
สนับสนุน Speak Out ช่วงที่ 1 Suzuki Swift RX ชีวิตสนุกได้อีก AIS ผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโน น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh Magic Music at Monterey เขานกยูงจังหวัดพิจิตร
ถ้าอะไรขาดเหลือก็ไปหาซื้อร้านหน้าปากซอยแล้วเอามากินที่ร้านผมได้นะครับผมอยากกินอะไรก็สั่งนะครับผมอ่ะไอ้เปียก ไอ้โต๊ะนี้นะอย่าให้ใครมานั่งนะเพราะฉัน book ไว้แล้ววันนี้จะให้เพื่อนๆมานั่งวันนี้จะมีการ reunion กัน
อันเนียนเฮียอยากได้หัวหอม
เอามาสองหัวแล้วมาใส่ไข่เจียวนึงกินกับข้าวโอ้โหมึงจะให้กูเคิร์ฟไปถึงไหนเนี่ย มัน reunion หมายถึงว่าวันนี้ฉันจะได้เจอเพื่อนๆฉันนะเพื่อนเก่าสมัยฉันเรียนที่มหาลัยนี่
เป็นไงวันนี้ลูกเราอะ
ฮะ
เขาเตะเขาถีบบ้างไหมจ๊ะ
ไม่มีเลยวันนี้เขาเรียนเต้นแจ๊ส
โอ้ยเหรอนิ่งๆเหรอ
บ้าน
เฮ้ย
บ้าน
เฮ้ยไปทำอะไรตรงนี้วะ
เฮ้ยเด่นร้านเราไง
อ๋อไม่ได้บังเอิญใช่ไหมเนี่ย
ตั้งใจมา
ปลาร้าของนายสกุล
แต่ดูดีๆบางทีเขาแล่เนื้อคนมาแช่
เฮ้ยไก่
เฮ้ยกิ๊บ
กิ๊บกิ๊บ
เฮ้ย
ไม่เจอต้นหนาว
เตี้ยไง
เตี้ยเตี้ยหมาตื่นเตี้ยหมาตื่น
ไอ้เตี้ยบุ๋ม
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย หลวงพี่สึกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะหลวงพี่
อ๋อไม่ได้สึกออกมาจากคุก นี่เป็นยังไงวะ
เฮ้ยเชฟ
โอ้ยสับแปดโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
คิด คิดไม่ออกมันใครวะ
คริส
ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก่อนด้วยก่อนด้วย
โอ้โหดีใจที่เจอ
เฮ้ยนั่งตามสบายตามสบาย
ดีใจไม่เจอกันนานนี่ลูกฉันเมียฉันเพิ่งคลอดเนี่ย ก็คือในภาษาอังกฤษเนี่ยรถเข็นเด็กเนี่ยเขาเรียกว่า pram ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยนะแต่ถ้าคนอื่นก็จะเรียกว่าเป็น push chair หรือ stroller ก็ได้ เนี่ยวันนี้ฉันต้องพา
อุ้มหลานดีๆดิ
ไปอุ้มหลานดีๆหน่อยดิเว้ย
ไปเล่นหลานแบบนี้ได้ยังไง
นี่
What is the gender of your baby?
What is the gender of your baby? แกหมายถึงเซ็กใช่ไหมเซ็กเด็กไหม
ลูกแกลูกชายหรือลูกสาว
นี่จะบอกให้ว่าตอนนี้เป็นลูกชายแต่เดี๋ยวขึ้นโรงเรียนประถมเดี๋ยวว่ากันอีกที
นี่เด็กผู้ชายเนี่ย
ใช่เด็กผู้ชาย
โอ้ยโตขึ้นเอาแล้วอุ้มหลาน
อย่าเอาหลานไปโยนเล่น
เลี้ยงยากไหมหลานคนนี้เลี้ยงยากไหม
It's exhausting รู้จักไหม
อะไร
ซอสติ้งแม่ถ้าทางจะเลี้ยงยากเนอะนอกจากเล่นซอสแล้วยังตุ้งติ้งอีกด้วย
จะบ้าเหรอ
Exhausting
exhausting มันมาจากคำว่า tired tired แปลว่าเหนื่อย exhausted แปลว่าเหนื่อยเหนื่อยสุดๆ
เหนื่อยกว่า tired
exhausting ก็แปลว่าเป็นอะไรที่น่าเหนื่อยกับการมีลูก
แกก็พูดเกินไปดูแกอุ้มลูกสิก็ดูไม่ได้แบบว่าร้องโวยวายนะก็ดูแบบว่าเลี้ยงง่าย sleep like a baby
sleep like a baby ฉันเนี่ยอยากจะด่าจริง ๆ เลยใครเป็นคนคิดสำนวน sleep like a baby นอนอย่างกับเด็กทารก
ก็เด็กทารกเขานอนอย่างเดียว
โอ้โหเนี่ยเห็นหลับหลับอยู่อย่างงี้เลยนะตอนกลางคืนนะแม่ ไอตอนแรกนะฉันก็เห็นลูกร้องไห้ I saw him crying เนี่ยนะ crying at night in the middle of the night คือร้องไห้กลางดึก ฉันก็นึกว่ามันหิว ฉันก็ให้มันกินนมแล้ว breastfeeding breastfeed ก็คือให้นมแม่แล้ว ก็ไม่ยอมหยุดร้องหลังจากนั้นนะฉันก็เอาเด็กมาเช็ค the diaper ไม่ใช่ diaper
diaper คืออะไร
diaper ก็คือผ้าอ้อมไงผ้าอ้อมเด็กก็คือมันจะมี diaper กับ nappy
ต่างกันยังไง
nappy คือคนอังกฤษ diaper คือคนอเมริกาแต่บ้านเราชอบเรียก pamper ตามยี่ห้อเนี่ยฉันเนี่ยนะก็ดูแล้วเนี่ยนะดูจะมีอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยใส่หน้าเต็มเลย เนี่ยนะเปิดปุ๊บเปิดปุ๊บก็ปุ๊บปั๊บเลย ปุ๊บอึพีก็ฉี่ใส่หน้าฉันเต็มหมดเลยเหนื่อยจริงๆเลย
โอ้จะว่าไปนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะมีลูกคนหนึ่งนี่เนาะ
ธรรมดาแหละ
ว่าแต่แกดีกว่าไก่เดี๋ยวนี้แกยังเจ้าชู้ยัง player อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
เฮ้ยกิ๊ฟ นี่ฉันน่ะเลิก play เลิกเยอะมานานแล้วตั้งแต่มีตุ๋ยเข้ามาในชีวิต
แต่ดูแล้วเนี่ย Did your wife put on weight อ้วนขึ้นหรือเปล่า
เกิดว่า
อ้วนขึ้นนะเนี่ย
ไม่ได้อ้วนขึ้นหรอกไม่ได้ put on weight ไม่ได้ gain weight อะไรทั้งนั้นน่ะ
อ้าวแล้วอะไร
แต่ที่ว่ามันดูอวบอิ่มขึ้นน่ะเป็นเพราะว่าฉันน่ะกำลังจะ
ไม่ได้ขี้
ไม่ใช่
อะไร
เป็นไรอ่ะ
ฉันกำลังจะเป็นแม่คน
โอ้ยเธอกำลังจะเป็นแม่คน Congratulations แล้วใครเป็นพ่อเด็กอ่ะ
สิ
เอาแกเหรอ
ก็คือ you are expecting you are pregnant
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 นี่เมียฉันท้องแล้วนะอีกหน่อยแกจะได้เลิกแซวฉันสักทีว่าฉัน
ยืนคุยทำไม
shooting blank
shooting blank นี่แกไปเตะธนาคารก็ทำไมธนาคารไปทำอะไรผิดแล้ว
ไม่ได้เตะแล้วจะไปยิงเลย
ไม่ได้ยิงธนาคารแหมไก่ก็บอกเขาไปสิ
ใช่ shooting blank มันเป็นสแลงฝรั่ง shooting ก็คือการยิงใช่ไหม blank เนี่ยก็คือไม่มีอะไรออกมาไง ก็เหมือนเป็นปืนลมอ่ะ
ยิงกระสุนไม่มีลูก
ก็คือถ้าเปรียบเป็นภาษาไทยก็คือเอามาแต่นมจีน แต่ไม่มีน้ำยาไง
ว่าได้ด้วย
ฟูฟูฟู
มีแต่ลม
พวกเธอต้องสงบปากสงบคำนะคะ เพราะว่าไก่เนี่ยเขานำทุกคนไปแล้วนะคะ
นำยังไง ฉันมีลูกแล้วนี่ไง
เอาคนอื่นๆเงียบไปเลยนะจ๊ะ
แหมลูกแกก็คนเดียวลูกฉันออกมา6ตัวเลยเว้ย
ต่างสีคะดาบคะจุด
อะไร
When is the baby due?
ดิว
When is the baby due?
มันถูกใจตรงนี้แหละลูกเรายังไม่เกิดเขาจะดิวลูกเราให้ลูกเขาแล้ว รู้ได้ไงแล้วถ้าเกิดเป็น ผู้ชายล่ะ
ก็เดี๋ยวมาว่ากัน
ค่อยมาตกลงว่าใครจะเป็นผัวใครเป็นเมีย
นี่หมายถึงดิวอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ดิวอย่างนั้นฉันไม่ได้หมายถึง deal deal D E A L deal ที่แปลว่าการทำธุรกิจตกลงการค้าอย่างนั้น
ฉัน
บอกว่า deal แบบ When are you delivering the baby?
อ้าว delivery อีกแล้วเมื่อกี้จะเอาลูกมาดิวคราวนี้จะให้เราเอาลูกเราส่งไปให้เขาถึงที่เลยว่ะ delivery ว่ะ
ไม่ใช่พิซซ่านะ
ได้ยินชัดเจน
นี่มันไม่ใช่ deliver ที่แปลว่าการส่ง
อ้าว
นี่เมื่อกี้ฉันถามว่า when is the baby due ก็คือวันครบกำหนดลูกจะออกเนี่ยคือวันไหน
แล้วแต่ลูกแล้วแต่ลูก
แล้วแต่เขาสะดวกเราไม่บังคับ
เขาก็จะมีหมอเขาจะต้องบอกกันสิ หรือจะต้องมีเขาเรียกว่า when are you delivering the baby deliver the baby หรือว่า give birth เนี่ย give birth หรือ deliver the baby ก็แปลว่าคลอดลูกคลอด
แต่เรา
เอาวันที่เขา happy อ่ะ
อ๋อแล้วมันจะมี natural birth ใช่ไหมคลอดธรรมชาติกับ C section C section คือผ่าคลอด
แม่คริส
อะไรโอ้
เฮ้ยจะโมโหเฮ้ยไม่เอา
เดี๋ยวลูก
ขึ้นเลย
ไม่เอาไม่เอา
ขึ้นไปไหน
ไม่คือโมโหคริสไง
เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวลูกดีดเดี๋ยวลูกดีด
คริสก็น่าจะรู้ว่าพูดภาษาอังกฤษอ่ะพวกฉันไม่รู้เรื่องก็อย่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหมก็คือห้ามพูดภาษาอังกฤษอีกต่อไปเข้าใจไหมฉันเครียด
จ๋าอะไร อะไร
เฮ้ยผีเข้าเหรอ
จะมีตัวอะไรออกมาจากปากแล้วแหวกมาเป็นพวก UFO
ไม่ใช่เอเลี่ยน
ไม่ใช่เหรอ
ลูกเขาดิ้นอ่ะ
โอ้โห ตกใจ
นี่ชิลมากเลยเนี่ย
ลูกจ๋าลูกโอ้ขอโทษขอโทษลูกไม่อยากให้คุณแม่พูดเสียงดังใช่ไหมคะ
เราสี่คนมากระซิบกันดีกว่า
อะไร
โดยที่เมียแกไม่ได้ยิน
เออ
ตกลงเมียแกนี่เป็นอะไรวะ
ก็ไม่รู้อ่ะหลังๆเนี่ยขึ้นขึ้นลงลง
อ๋อนี่
อารมณ์ขึ้นอารมณ์ลง
ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไหม
อะไร
เขาเรียกว่าสวิงไงรู้จักสวิงไหม
swinging
swinging ไม่ใช่ swinging
หลายคน
สวิงเขาเรียก mood swing mood swing ก็คือ
อารมณ์
ก็คืออารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงเลย she's having mood swings she's having mood swings ก็คือเธอเนี่ยจะมีอาการแบบอารมณ์ขึ้นลงแปรปรวนแบบนี้แหละเนี่ยตอนแรกเมียเขาก็เป็นอย่างนี้เนี่ย
นี่ แล้วมันมีปัญหาอะไรกันมากมายนะถึงให้สมหัวกันเนี่ยฮะ เลวร้ายมากที่สุดเลยเป็นผู้ชายภาษาอะไรทำไมไม่สั่งกับข้าวมาร้านอาหารอ่ะ
สั่งให้นะเย็นจ้าเย็นจ้านะ
สั่งข้าว
อะไรล่ะคะเดี๋ยวสั่งให้ลูก
เราจะกินอะไรกันดีแล้ววะนี่ตุย What would you like to order?
ก็เรื่องของฉันฉันสั่งเลยเรื่องของฉัน
ไม่ใช่ไงให้เมนูนี่ไงให้เมนู
ที่รักเลือกไงจ๊ะ
เฮ้ยก่อนจะกินข้าวให้หมอมาเพิ่มยากันก่อนดีกว่า
ไม่ได้ป่วยแต่ฉันว่านะฉันไม่แน่ใจว่าอารมณ์สวิงหรือว่าสติไม่ดีว่ะ
เรื่องราววุ่นๆของเพื่อนกลุ่มนี้ยังไม่จบช่วงหน้ามาชมกันต่อนะจ๊ะ
Chris Delivery.